สบายดีอะล่ะสบายดีเนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาดนเลยเนาะ
โดยสวัสดี โดย
เป็นจะได้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เอ่ย
โดยอยู่ดีมีแฮงอยู่
ตอนนี้สิไปไสนี่เอ่ย
ไปหา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ก็หาเงินหาครับเลย
เงินก็แล้วเลยเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดเวียกหยังคุมื้อนี่
เฮ็ดทานแน่รับจ้างทางหญ้าแน่
อื
ทำเมา
ม
ก่อเทคานแน่
โอ้หับเบิดเนาะเฮ็ดเบิด
แม่นเฮ็ดหมดถ้ามีคนจ้าง
เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะว่าแต่
อืม
แม่น
เป็นเงิน
เอื้อยเพิ่นก็สู้ชีวิตคือเก่าเนาะพี่น้อง
แม่น คนดินน่ะเด้คนดินแหละทำเมาเทนี่ก่อเทคานนี่เด้
เออหางเฮือนอยู่บ่
แม่นแล้วเลยเด้
เพิ่นจ้างมื้อเท่าใดเอ่ย
บริจ้างมือเฮา เฮาหับเฮ็ดให้เพิ่นน่ะก็ปกติกันแค่ว่าได้สร้างเฮ็ดอีหลีก็ เม็ดหนึ่งคันก่อก็เม็ดหนึ่ง50,000
อืม
อันเทคานก็เม็ดหนึ่ง80แต่เฮาเอานำแบบว่าคนกันเองเนาะ
โดย
บัดเวลาเพิ่นมาอยู่ก็ได้พึ่งพาอาศัยกันหั้นนะเฮาก็เอานำเพิ่น1,000
อืม อืม
คันไหลตัวจริงก็ประมาณล้านปลายพุ่นแหละค่ะ แต่เฮาก็ต่างซอยต่างหากันเนาะเวลาเพิ่นมาอยู่เฮาก็
อืม
เวลามีหยังบ่มีหยังก็ได้พึ่งพาอาศัยกันหั้นนะ
โดย เมื่อกี้นี่เห็นบ่เสียงเพิ่นมาหาเจ้าหยัง
อ๋อเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นมาเล่นน้ำ
อ๋อ
แต่เพิ่นเอาข้าวสารมามอบให้
ผู้ใหญ่
โดยผู้ใหญ่ทางอเมริกาเพิ่นมาให้ญาติพี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำ
เพิ่น อ๋อคือบ่เห็นในรถแล้วซะกิน
ฮะบ่รถเก๋งเพิ่นเอามือแล้ว
เออเห็นเลี้ยวสวนกับเฮากินนี่รถอีเลนต้าเมื่อก่อน
นั่นแหละเพิ่นนั่นแล้วมันก็เมื่อ
เออเพิ่นมาเล่นนำเอื้อยล่ะ
นี่เพราะว่าเอื้อยเพิ่นนั่งเมืองนอกเพิ่นให้มาเด้
อืม
เพิ่นให้มาเยี่ยมยาม
เอาข้าวสารมาต้อนบ่
แม่นเอาข้าวสาร ของอยู่ของกินแหละ
50โลบ่เอ่ย
แม่นละซอบหนึ่ง
อืม
600,000ปลายมันเลยเนาะ
แม่นข้าวขึ้นได้ข้าวแพงเลย
650,000
อัน ช่วงนี้คือสิมีไผเข้ามาเลยเนาะมันเงียบเหงาเนาะ
แม่นแหละพอแล้วมันเลยดิ
อืม
แล้วมันเลยก็เนาะ ก็ไปซอยทางอื่นต่อบัดนี้ก็
เห็น
แม่น
เห็นแต่พามีเข้ามาก็เห็นว่าซอยอิหยังว่าอันเฮ็ดอีหยังบ่ว่านี่เฮ็ดร่วมด้วยช่วยกันเพิ่นเฮ็ดอิหยังบุนี่
ไว้น้องอะไรไหนน้องเท
เฮ็ดหยัง
นี่ทำความสะอาดนี่แหละ
อืม
ทำปุ๊บตื่นสมาหกคือเก่า
ทำความสะอาดตอนรับปีใหม่บ่
แม่น
อืม เอ้ยล่ะจะคือจ่อยลงบ่
จอยโอ้ยแต่ว่าเฮาได้พักผ่อนบ่ เฮาเฮ็ดเวียกหนักได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
เฮาเฮ็ดมีเขาเฮาแบบว่าถ้ามีคนจ้างเฮาไปเฮ็ดโลดได้หน่อยก็ยามมัน
อืมอืม
เฮาย้านบ่มีงานเฮ็ดหั้นนะค
อืมอย่างน้อย
ันเฮาสิไปเจาะจงอยากได้เงินหลายมันก็บ่ได้มันบ่มีไผจ้าง
อย่างน้อยมันก็เป็นงานเราเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
เฮ็ดไปเนาะ
ขนาดทางหญ้าก็หมดสวนหั้นทางยังเอาแต่300,000นึง
อยู่ไสเอ่ย
อยู่ทางบ่เด้ทางแล้วเรียบร้อยมันแล้วยังรอถ่ายแล้วจ้างขุดห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ
ใกล้ดินเจ้าฮะ
แม่น
อืม
แต่ดินข่อยนี่แหละ
เออ
ตอนนั้นข่อยก็ยังได้เป็นดินข่อยอยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
อืม อันก็ได้แบบว่าก็เลยแบบว่าอันนั้นเนาะก็เลยแบบว่ารับจ้างไปเนาะ
แม่นรับจ้างไปพอได้อยู่ได้กิน
มีหยังก็เฮ็ดไป อ๋อตะกี้รถโอ้หมู่บ้านสายบุญแหละม่วนได้มานี่
แม่นแล้ว
แตกสุดๆบ่จัก YouTube
บ่ได้ไปลิ้นไสบ่ปีใหม่
คิดอยู่ว่าสิพากันถ่ายคลิปแถวอันแก่งกระเบากับเขาบ่เวียงกับ
โดย
ไปบัดไปหยังไปแพบักเขามีแบบ งานคอนเสิร์ต
เมื่อวานนี่ก็ไปหลินอยู่พุ่นแหละกับน้องแม่น้องจะมีจะมั่มพุ่นแหละ
เจ้าฮะ
แม่น
มื้อก่อนจุข่อยก็เข้าไป3-4มื้อเรียงติด มีผู้ใหญ่ฝากมาแต่อัน อีหยังเกาะบ่เวียง
ประเทศไทย
ประเทศสวีเดน
สวีเดนบ่
ฝากให้เป็นสะพานบุญแล้วก็ซอยเรือซื้อผ้ากระตาดไปให้เพิ่นซื้อข้าวปลาอาหารโอ้2-3มื้อเรียนติดเลยผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้าไป
อืมดีเลยแหละ
แม่น
ก็อีต้นเราคือกัน
มื้อนั้นเฮาไปหาผู้ บ่ลาวตัวเข้าไปซอยน้องอุทัยเด้อเพิ่นจุข่อยไปจนสุดปูนข่อยโง่มาบ่เห็นจิมมี่จำม่ำ
<laughs>
แล้วมาถามบ่พอมีเพิ่นว่าเพิ่นเด้อเอ้ยเด้อข้างปั๊มเด้อเพิ่นว่า
อ่า
ก็เลยได้พากันออกมาใหม่
เมื่อตะกี้เราก็เคยอยู่ทางนั้นนี่เราอาศัยอยู่ทางนั้น ตะกี้ก็เราก็เคยบอกให้เฮาให้เบา แบบขอความช่วยเหลือแหละแต่ว่ามันบ่แม่นดินลาวเนาะจะไปซอยแน่เนาะ
อื มอืม
ก็ เราก็เลยย้ายมาอยู่พี่นำ
อืม
แล้วก็บ่มีบ่อนไปแล้วก็พาลูกละหอละหอเนาะแล้วเราก็ได้ดินได้ดอนก็มันก็อยู่ใกล้อยู่นะ
เราผัดอยากมาหาอยู่หากินเนาะ
แม่น ก็คือเฮานี่แหละ มีดินมีเงินอยู่ก็ดีใจกับป้าวันนี้เลยดิฉันก็ต้องไปหาอยู่หากิน
แม่นก็ต้องทำมาหากินคนเฮาแม่นละเอ้ย
แม่น
คนเฮาบ่แม่นสิว่าเห็นเพิ่นซอยนั่งท่าที่เพิ่นซอยเนาะมันบ่ได้เด้คนเฮา
แม่น เฮาก็ไปหาเพราะว่าในนี้เฮาก็เผาถ่านบ่ได้แล้วเพราะเบิ่งก็เฮือนก็มีแต่เฮือนงามๆถึงอีกอย่าง
มันเหม็นเนาะเอ้ย
ก็เกรงใจคนรอบๆข้างนำ
แม่นมันเหม็นเด้อเอ้ยเผาถ่านน่ะคันเฮายังหับบ่ได้เด้เผาถ่าน
แม่น
คันเจ้าอยู่ไร่อยู่นาอยู่ไกลหมู่ใครอยู่เจ้าเฮ็ดผ่าน
เฮาไปเฮ็ดอยู่พู้นดีละ แม่น
หายใจบ่ออกเป็นภูมิแพ้พออยากใจจะขาดผู้ใด
<laughs>
เจ้าอยู่ใกล้หมู่เจ้าบ่เกรงใจก็บ่ได้
แม่นแหละ
มีแต่เพิ่นกำลังกินข้าวเพิ่นรู้ว่าหลายอยู่เพื่อนพี่น้องผู้เพิ่นนั่งกินข้าวกินน้ำผู้ข้าวเที่ยง
กินมี
กับพ่อเฒ่าบ่
ไปซื้อมาให้เมื่อกี้นี่
ก็ยังดีอยู่เนาะขนาดเฮือนซานบันซองแล้วแล้วก็มีผู้มาเบิ่งมาแยงมา ถามข่าวตลอด FC เพิ่นเนาะ
โดย ก็เพิ่นเห็นสู้ชีวิตเด้ก็ เฮาก็บ่ลืมเด้อเฮาเห็นเขาเคยเห็นอะไรเนาะ
แม่นแม่น
บ่แม่นที่เฮามีเฮือนมีซานแล้วเฮาสินั่งอยู่นอนอยู่ละล่ะมันก็บ่ได้อยู่บ่ได้กินแล้วแบบนั้น
แม่นความเออละแม่นความเออละคิดถึกแล้วเอ้ย
โดย
ผู้เอิ้น
เดี๋ยวไปกันเด้อ
โอเคโอเคโอเคขอบใจอะละโดยเดี๋ยวเราสิพาไปหาน้องทงเนาะเพียงเนาะ
โดยสวัสดี
ตื่นแต่นอนแล้วบู้นี่เด้น้องทงเพื่อนเพิ่นกะ เงียบเหงาคือเก่าเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยพี่น้องปะ เนาะพี่น้องเสากึ่มแค่สิมาอัปเดต หมู่บ้านสายบุญเนาะมันนี่ก็บ่มีคนไปไสเบิดแล้วบู้นี่ไปหาเล่นสงกรานต์ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาได้อพี่น้องเอ้ยเออซาก็บ่อยู่ไปเตาถ่านบ่จัก เอเกซาบ่อยู่เนาะเสากึ่มก็มาอัปเดตหมู่บ้านสายบุญให้เบิ่งเนาะ เออน้องทงก็บ่ออกมาซ้ำพี่น้องเอ้ยจะเป็นเฮ็ดอิหยังอยู่สมอยสมีอยู่ มีแต่เฮ็ดเอเกซาเนาะ เพิ่นว่าจะขึ้นประมาณที่22เนาะ เพิ่นก็โทรหาเสากึ่มอยู่เมื่อคืนนี่ ขึ้นบ้านใหม่เด้อเสากึ่มเอ้ยเพิ่นว่าที่22เพิ่นว่าเสากึ่มก็โอเคโอเค พอดีแล้วว่าสิเตรียม ผ้าห่มแพรปกมาต้อนเพิ่นขึ้นเฮือนเนาะมาอวยพร แสดง ความยินดีเนาะเฮือนใหม่กับเอยสาเอยไอ้ สมบัติเพิ่นเบิ่งพี่น้องแต่สะออนไหมอุดมสมบูรณ์เนี่ยมีคือหมักหมูพร้อม หมักหมูและหมักแตงผู้นี้เสากึมกับเบิ่งบ่ค่อยเป็นคือกัน เด้ อัปเดตหมู่บ้านสายบุญเงียบเหงาเนาะบ่คือตะกี้เนาะ ตะกี้แหละป้าแตกบึ้มบึ้มประจักยูทูบเบอร์ประจัก คนมาอัปเดตเนาะพี่น้องแต่ละมือนี่ คือเออตุกก็มีพอยู่ซ้ำปิดประตูเงียบกริบ ก็เลยแบบ เห็นแต่น้องธงกินแวบๆแต่บ่ยอมออกมาหาเอิญก็บ่มาน้องอันนี้เอาแล้วตายเลยเนาะ น้องธงพอดีในผู้เอิญก็บ่ได้ยินก็บ่ยอมออกมา จักสิว่าแนวใดเนาะ เฮือนกำลังสีฟ้า น่าอยู่ เย็นตาสบาย กี่ก็เห็นบ่อเสียงเขามาซอย มาหาเออหลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อลองกิน เซากึมก็เลยอัปเดตให้เบิ่งให้ฟังซำนี้แหละบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย กะบ่มีคนอยู่ สบายดีเด้อสาวหลาย
พ่อแม่พี่น้องโดยสบายดีสาวกึม
ฝากติดตามเนาะสาวหลายสาวบ้านๆพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าเฮาหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นทีมงานให้ช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิมีกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆในการไปถ่ายทำถ่ายคลิปเนาะพี่น้องอ่ะ สิมีหลายๆแบบดอกสาวกึมตามสไตล์สาวกึมนี่แหละ บ่คือไผดอก บ่แข่งกับไผแข่งกับตัวเองพอเนาะพี่น้องการเฮ็ดช่อง YouTube พัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆคนหาบ่มีไผนับร้อย แต่นับจาก1ไปหา100นะพี่น้องเนาะอ๋อพี่น้อง มาเบิ่งโก้มะเขือเอหลาป้อมะเขือเทศได้นี่พี่น้องเอ้ย ภาษาไทยเอิ้นมะเขือเทศภาษาลาวเอิ้นมะเล่น มากเล่นเพิ่นว่า ต้นไม้ต้นตอก งามงามงามพอเราปลูกตามแคม หัวอันนี้พี่น้อง อุ้ยมักเล่นโอ้ยตำสมหูอ้าวกำลังสิจับซื่อๆแล้วว่าหล่นแล้วเป็นโทษแล้วข่อยบาดนี้ มากเล่น ภาษาลาวเอิ้นมากเล่น ภาษาไทยเอิ้นว่ามะเขือเทศ ก็ประมาณนี้พี่น้องมีสวนดอกไม้เพิ่นนำมีก้นมะขี้หูด มีต้น โอ้ครบเลย พืชผักสวนครัว ผักอีตู่เนาะ บ่ต้องไปเฮาบ่ต้องไปซื้อเลยเฮาเฮ็ดอยู่ สบายดีเด้อพ่อเฒ่า เพิ่นนอนพักผ่อนในเฮือนเพิ่นแดด มาเบิ่งต้นพริกต้น อิหยังเพิ่นบ่นี่ ต้นมะพริกพี่น้อง นี่บ่ต้องลงบ่ต้องซื้อ ปิดไปกินเลย บ่ได้ไปหลินสงกรานต์แซ่บบ่
ไปอันตรงผาแต่ว่านี่มื้อนี้ยังบ่ไป
ก็เลยอยู่เพื่อน
เยอะแล้ว
โดย มาแหวลินโดยสบายดีมาแหวลินเพราะว่า
เออ
ไผกับบ่อยู่
แม่
ไผกับไปหาลินหาเที่ยวไปเลย เงียบเหงาเนาะแถวเนาะ
เนาะแต่ละมื้อมีแต่สองเท่าเลยแหละอยู่ กับปุตุ้ยแหละแต่นั้นก็ หลานก็บ่ได้อยู่แล้วจังมันก็ไป
เพื่อนซ่านไปให้แล้วบ่แล้วบ่มีไผเข้ามาสำเร็จเดี๋ยวนี้ เนาะ
เดือนชาแล้วแล้วเพิ่นก็มา
ไผก็เงียบเหงาไผก็
ยังแต่นี่แหละ
ยัง
ยังแต่ติดปูนี่แหละ
เพิ่นยังบ่ทันมาปูบ่
เพิ่นบ่มี
ยังบ่มีงบเนาะ ก็บ่เป็นหยังอยู่ไปก่อนซำนี้ก็โอเคแล้ว
ไปนี่แหละเพิ่นก็พอไปพอมาอยู่
เป็นจั่งใดมาอยู่เฮือนใหม่ ฝันดีอยู่บ่ ถืกเลขถืกเบอร์จักเทื่ออยู่บ่
บ่ได้ซื้อดิ
เอ้า <laughs> ย่านว่าฝันดี ย่านว่าถืกสองโตสามโต
สบายดีแม่เฒ่า
บ่ถืกบ่ฝันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้
บ่ได้ไปส่งพระบ่แม่
ไปแต่วานนี่ ไป
ไปแต่มื้อวานนี่
ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่ง เอื้อยสาก็บ่อยู่ โอ้ย บ้านเอื้อยสาสีชมพูคักขนาด แต่พี่เขาบ่อยู่ เพิ่นไปเผาถ่านมาสงสัย เห็นแต่เฮือนเพิ่นอยู่เพิ่นเนาะ ได้เตรียม เพิ่นเตรียมผัก เพิ่นเตรียมสิปลูก เพิ่นเตรียมสิเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้นเพิ่นว่า กินกับน้ำข้าวปุ้นเพิ่น ผักบุ้งเพิ่น ผักบุ้งปลอดสารพิษ ปลูกเอง ปลูกเอง เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเองเพิ่นว่า ปลอดสารพิษเพิ่นว่า กินแล้วดีต่อสุขภาพ พามาส่องเฮือนเอื้อยสา เห็นหลังบ้าน เห็นหลังคาก็พออยู่เพิ่นว่าได้ ว่าได้ดิ เพิ่นคิดฮอดกับพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ สายบงสายบุญ เคยมาพบพ้อกัน <laughs> โอ้ คนเฮาเนาะพี่น้อง คือว่าแป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เวลาผ่านไปไวขนาด เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทุกมื้อให้ดีแล้วก็พอพี่น้องเนาะ เวลามันสั้นทุกมื้อนี่ มีแต่อยู่ทุกมื้อนี่ คิดดีทำดี เว้าดี แล้วเฮาจะเจอแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นเด้ มาปลอบใจเจ้าของ <laughs> บ่มีหยังสิเว้า <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานสายบุญเงียบเหงาอหลี สงกรานต์นี่ก็บ่มีไผมาหลิ้นน้ำ บ่มีไผมาหดน้ำกันเนาะ กะสิประมาณนี้ สาวกึ่มกะสิได้จบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ขอความกรุณาเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจเฮาเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนหลิ้นสงกรานต์อย่างม่วนซื่น ขับรถระวัง ไปมากะค่อยไปค่อยมาเนาะ เมาแล้วก็บ่ขับเนาะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้อง ย้านเฮาบ่ไปตำหมู่กับหมู่มาตำเฮาเด้ กินเมาหั้นนะ ระวังนี่เด้อทุกคนเด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง หลิ้นสงกรานต์ให้ม่วนปีนี้เนาะ ปีใหม่จะมาฮอดนี้ ขอให้ทุกคนฮับโชคฮับทรัพย์ ค้าขายร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเด้อ สาวกึ่มกะอวยพรให้ทุกคนได้ส่ำนี้แหละ เว้าบ่เก่งทุกคนเอ้ย คลิปนี้จะได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกคน